สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพามาเที่ยวชมสถานีรถไฟกลางหรือว่าเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Central Station ในภาษาอังกฤษนะคะ อาคารเก่าแก่ที่สวยงามที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังของเราคือสถานีรถไฟกลางนะคะ ซึ่งเป็นฮับที่ใหญ่อีกฮับหนึ่งของยุโรปค่ะ ด้านหน้าของสถานีรถไฟกลางมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ จุดแรกที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้คือท่าเรือที่จอดรับส่งผู้โดยสารสำหรับท่านที่ต้องการชมคลองในอัมสเตอร์ดัมนะคะ เห็นป้ายที่มีอักษรตัว M ไหมคะ นั่นคือทางขึ้นลงไปยังสถานีรถไฟใต้ดินค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ ด้านซ้ายมือตรงนั้นก็จะเป็นป้ายรถรางค่ะ ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นก็เป็นป้ายจอดรถรางของหลาย ๆ สายนะคะ อยู่ด้านหน้าของเราตรงนี้เป็น Tourist Information นะคะ ท่านสามารถเข้าไปสอบถามเรื่องการซื้อตั๋วชนิดต่างๆ ได้ค่ะ แล้วก็มีร้านคาเฟ่เล็ก ๆ ให้นั่งด้วยนะคะ แต่ว่าในขณะนี้ปิดค่ะ วันนี้มีแดดออกนะคะ ก็เลยทำให้บรรยากาศดี แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่ค่ะ เราไปชมข้างในกันค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เห็นป้ายรถแท็กซี่เลย แท็กซี่มีให้บริการนะคะ แต่ว่าจะอยู่ด้านหลังของสถานีรถไฟค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ เห็นบูธเล็ก ๆ ด้านซ้ายมือไหมคะ เป็นที่สอบถามข้อมูลค่ะ นี่คือเครื่องซื้อตั๋วนะคะ ตัวเลขที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือชานชาลานะคะ Spoor คือหมายถึงชานชาลาค่ะ มีชานชาลาที่ 1 จนถึงชานชาลาที่ 15B ค่ะ ตารางรถไฟนะคะ ณ ขณะนี้เรามาอยู่ด้านล่างของชานชาลารถไฟแล้วค่ะ ชานชาลา 4B กับ 5B จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูนะคะ ถ้าท่านผู้ชมต้องการเดินทางไปฝรั่งเศสปารีสนะคะ สามารถมาขึ้นรถไฟได้ที่สถานีนี้ค่ะ ใช้เวลาเดินทางไปปารีสแค่ 6 ชั่วโมงเองนะคะ ฮับนี้เป็นฮับที่ใหญ่มากนะคะ ในสถานการณ์ปกติจะมีคนมาใช้บริการที่นี่ประมาณ 250,000 คนต่อวันนะคะ เราเดินจากตรงด้านหน้าที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เดินทะลุใต้อาคารของสถานีรถไฟจนไปถึงด้านหลัง ก็จะเป็นที่จอดรถของรถแท็กซี่ค่ะ บันไดเลื่อนตรงนี้จะพาท่านผู้ชมไปสู่สถานีรถไฟใต้ดินค่ะ มีลิฟต์บริการสำหรับคนที่ต้องการความช่วยเหลือด้วยนะคะ ช็อป I am Amsterdam นะคะช็อปใหญ่มากเลยค่ะ แต่ไม่มีคนด้านในนะคะ สามารถซื้อของที่ระลึกได้ค่ะ เป็นสถานีที่ใหญ่มากๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตู้สำหรับซื้อตั๋วรถไฟ มีให้บริการหลายจุดมากเลยค่ะ มีซุปเปอร์มาร์เก็ตอัลเบิร์ตไฮด้วยนะคะ มีที่แลกเงินด้วยค่ะ มีร้านขายยาด้วยนะคะ ด้านหน้าของเราเป็นที่จอดรถแท็กซี่นะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของสถานีรถไฟค่ะ ตรงนี้คือเป็นจุด Kiss and Ride นะคะ แปลว่าหอมกันแล้วก็ขับรถออกไปเลยนะคะสำหรับใครที่มารับญาติพี่น้องญาติมิตรสหายนะคะ ก็ให้มารับกันได้ตรงจุดนี้ค่ะ จอดแช่นานไม่ได้นะคะ แค่มารับมาส่งกันค่ะ ท่านผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะ สถานีรถไฟกลางของอัมสเตอร์ดัมใหญ่เหมือนกันนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ